ทองคำยังไม่ทะลุ สี่พัน แล้วก็ไม่หลุด สามพันเก้าร้อย นะคุณวีรพงศ์จะยัง sideway อยู่ในกรอบนี้จนถึงสุดสัปดาห์นี้เลยป่ะครับ
เออถ้าเกิดว่าภาพรวมนะครับในส่วนของทองโลกนะครับยังรักษาเสถียรภาพนะครับแล้วก็ยังยก base bottom ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มองว่า
อืม
สี่พัน นะครับผมเบื้องต้นเนี่ยนะครับน่าจะเห็นได้ไม่ยากแล้วก็เป้าสูงสุดของรอบนี้เราก็ยังมองว่า สี่พันห้าสิบ นะครับผมก็ยังมีโอกาสลุ้นต่อนะครับ
อืม
สี่พันสามสิบ ถึง สี่พันห้าสิบ เนาะนะครับ
อืม
เนื่องจากอะไรที่เรายังเชื่อว่าแบบนั้นก็คือหนึ่งเลย Dollar Index นะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่าจะสังเกตเห็นในส่วนของตัว Dollar Index ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับในรอบสี่เดือนเราก็จะพบว่าดอลลาร์ที่ปรับตัวขึ้นนะครับเข้าสู่เขต Overbought นะครับเหมือนครั้งก่อนนะครับก็คือทดสอบแนวต้านประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์เนาะเมื่อวานนะอาจจะเกินขึ้นมาหน่อยแต่ว่าก็มีสัญญาณตัวนี้เกิดขึ้นก็ทำให้วันนี้เองภาพรวมดอลลาร์นะครับก็มีการปรับย่อลงมานะครับแล้วก็ตัวทดสอบแนวรับนะครับผมนะที่เป็นแนวต้านเมื่อวานนั่นแหละนะครับ
อืมฮึ อืม อืม ครับ
ถ้าเกิดว่าภาพรวมนะครับผมของดอลลาร์เองเนี่ยนะครับไม่สามารถยืนเหนือหนึ่งร้อยดอลลาร์นะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็นแรงส่งที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยนะครับไปต่อที่ระดับประมาณสัก สี่พัน นะครับถึง สี่พันสามสิบ ในเบื้องต้นเนี่ยได้ไม่ยากเลย
อืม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 
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โหเนี่ยวันนี้เองก็จะพยายามทดสอบแนวรับหนึ่งร้อยนะครับผมรับรับก็ยังรับอยู่เหนือหนึ่งร้อยและยังเคลื่อนไหวเหนือระดับหนึ่งร้อยทองอาจจะมาเต็มที่ได้แค่สี่สิบเอ่อ
อืม
สี่พัน ดอลนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการย่อ
อืมอืมอืม
drop ลงไปอีกระลอกหนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่ง key แนวรับรอบนี้นะครับเราก็มองว่านะครับ สามพันเก้าร้อยสิบห้า ถึง สามพันแปดร้อย นะครับเจ็ดสิบเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าโอเคนะครับมันยังรับ
อืม อืม
base ของฐานการลงมาของรอบนี้รับอยู่ก็ยังมองว่าโอเคมันก็ยังสร้างฐานแล้วก็ sideway ไปก่อนนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดว่าหลุดตรงนี้ไปอันนี้แหละฮะขาลงตัวจริง
อืม
<laughs> กำลังจะมานะครับผมก็ยังมองว่าก็ยังเบาใจไม่ได้เนาะเพราะว่าในส่วนของทางเทคนิคเองทองคำในระยะสั้นมันก็ยังไม่ได้เป็นทรงที่ดีมากนักนะครับผมนะ
อืมอืม อืม ครับ อืมอืม
การที่ทองคำจะส่งสัญญาณเป็นในรูปแบบ pattern ขาขึ้นนู่นเลยครับเขาจะต้องฝ่า
อืม
สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ไปให้ได้ก่อนนะครับผมในเบื้องต้นนะนะครับที่จะเป็นขาขึ้นสวยๆเลยนะครับแต่ตอนนี้เองนะครับเราแค่คาดหวังว่าเอา
อืม อืม
สี่พันห้าสิบ ตรงนี้เอาให้ผ่านก่อนนะครับถ้าผ่านตรงนี้ไปได้มันจะเปิดโอกาสแต่ถ้าเกิดว่ารอบนี้นะครับเหมือนหลายๆวันที่พยายาม test ไม่ผ่านนะครับผมก็ยังมองว่า
อืม
sideway ต่อนะครับผมนะนี่คืออาการของทองคำนะครับผมที่ยังคงเคลื่อนไหวเหนือระดับประมาณสัก
อืม
สามพันเก้าร้อย เพื่อรอปัจจัยใหม่นั่นเองเพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยบวกไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับผมนะฮะโอเคครับ
ครับ อ่า แล้ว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 อย่างนี้อยู่ฝั่งไหนจะปลอดภัยกว่ากันนะคุณวีรพงศ์รอเด้ง sell หรือรอย่อ
ถ้า
buy หรือ
ครับเอ่อถ้าถ้าเป็นภาพรวมของใครที่เป็นนักลงทุนระยะยาวอันนี้ผมไม่ค่อนข้างไม่กังวลเท่าไหร่นะครับ
อืม อืมฮึ
สามารถแบ่งทยอยสะซื้อสะสมตามแนวรับใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
สามพันเก้าร้อย สามพันแปดร้อย
อืม
สามพันเจ็ดร้อย สามพันห้าร้อย นะครับหรือแต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับเป็นสายที่
อืม
trading ในระยะสั้นนะครับอันนี้อาจจะ comment ไว้ว่านะครับก็นะฮะก็จะเป็นในลักษณะที่ ยังเป็นขาลงอยู่นะครับผมนะฉะนั้นมันจะมีพฤติกรรมของการวิ่งขึ้นไปและโดนตบลงมาเกือบทุกครั้งนะครับฉะนั้นนะครับก็ยังแนะนำว่าเป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นไปก่อนนะนะครับผมนะก็อาจจะมีแก็บบ้างนะครับ
อืม อืมอืมอืม อ่า อืม
สามสี่ร้อยห้าร้อยนะครับก็ออกอะไรแบบนี้มากกว่านะครับแล้วก็มีจุดเอส
ครับ อืม
แอล นะครับ
อืม เมื่อวานไอตัวของ ยู เอส Government Shutdown ก็ทำลายสถิติแล้วนะคุณวีรพงษ์เข้ามาสู่วันที่สามสิบหกเรียบร้อยสัปดาห์นี้นันฟาร์มก็ยังไม่น่าจะได้ประกาศถูกไหมคุณวีรพงษ์
ใช่ ใช่ครับ ใช่เลยครับยังไม่มีทิศทางใช่ครับ
อ๋อฮะ มันมีหนทางที่จะเจรจาลงที่จะเปิด shutdown แล้วไหมคุณวีรพงษ์เห็นเห็นเห็นแสงสว่างบ้างไหมครับประเด็นนี้
ผมมองว่านะครับสุดท้ายท้ายที่สุดอ่ะมันก็ต้องมีการยกเลิกแหละแต่คำถามคือว่าเมื่อไหร่นะครับผมแต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตเห็นนะเราก็ยังเห็นว่ายังยังตกลงไม่ลงตัวนะครับผมก็อาจจะยืดเยื้อต่อไปอีกสัปดาห์หน้าหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นฟันสนับสนุนทองคำต่อไปเนาะนะครับและที่และที่สำคัญก็คืออาจจะมีปัจจัยในเรื่องของที่เราจะต้องดูกันต่อเมื่อคืนนะครับเอ่อตัว
อืม อ๋อ อืม อืมอืม
เอ ดี พี Non-Farm นะครับผมนะถือว่าก็ให้ข้อมูลมาบางส่วนนะครับผมนะแม้ว่าในส่วนของตอนนี้เอง
อืมอืม
Non-Farm ไม่เกิดเนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวล
อืม
เอ ดี พี Non-Farm มองว่าโอ้โหตัวเลขการจ้างงานค่อนข้างดีนะครับ
อืม
นะฮะตรงนี้นะครับก็กดทองลงไม่ได้เท่าไหร่
ครับแต่แต่แต่มันก็ถึงมันจะดีแต่มันก็ไม่เยอะถูกไหมคุณวีรพงษ์ยังแค่หลักหลักหมื่นต้นต้นเองถูกไหม
นะครับส่วนใหญ่ ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับผมก็มองว่ามันก็ยังไม่ดีไม่สุดนั่นแหละในส่วนของตัว
อ่าอ่าอ่า
เอ ดี พี Non-Farm แล้วก็ตลาดนะครับไปกังวลในเรื่องอันนี้มากกว่านะครับ
ครับ อืม
government shutdown เอ่ยในเรื่องของตัวเอ่อพิจารณาคดีภาษีการค้าใดๆเอ่ยมากกว่า
อืมอืมอืม อืม อืมฮึอืมฮึ
นะครับ
ไม่แต่ไอผลการตัดสินก็ไม่มั่นใจเหมือนกันถูกไหมว่าจะว่าจะออกเมื่อไหร่ถูกไหมครับว่าสรุปแล้วศาลจะมองยังไงถูกไหม
ล่าสุดนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของศาลฎีกาเนาะก็ยังไม่ประกาศคำตัดสินนะครับแต่ผู้พิพากษาศาลฎีกาเนี่ยได้แสดงความสงสัยต่อความชอบด้วยด้านกฎหมายที่คุณทรัมป์นะครับไปเรียกเก็บภาษีตามประเทศต่างๆซึ่งข้อสงสัยดังกล่าวทำให้เกิดความคาดหวังว่าศาลฎีกาอาจจะมีคำสั่งเพิกถอนมาตรการเรียกเก็บภาษีของคุณทรัมป์ในท้ายที่สุดแต่ว่านะครับณตอนนี้เองมันยังไม่ได้ถูกจัดหรือตัดสินนะครับตรงนี้
อืมอืม อืมฮึ อืม อืม อื ม อืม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 
ระยะเวลาการพิจารณาผมมองว่านู่นนะฮะลากไปนู่นประมาณกลางปีหน้ากว่าจะรู้ว่าเออ
โอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหนานเหมือนกันเนาะอืม
นะฮะ อย่างอันนี้อย่างช้านะครับผมนะเพราะว่าในส่วนของกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายที่คุณทรัมป์นะครับผมนะเป็นประธานาธิบดีคนแรกเนาะที่ทำมา
อืมอืม อื ม อืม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 
นะครับ อันนี้ต้องผ่านอีกหลายแมตช์เลยนะครับกว่าจะได้ข้อสรุปอะผมมองว่าข้อสรุปก็ยังไม่ได้เร็วๆนี้หรอกฉะนั้นพอข้อสรุปไม่ได้เร็วๆนี้นั่นหมายความว่าสงครามการค้าใดๆมันก็ยัง
อืม อืม อืม
action อยู่นะครับ
อืมอืม
ภาษีก็ยังถูกเรียกเก็บเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะนี่ก็คืออาการที่มันยังแบบเออสงครามการค้ามันไม่ได้จบลงนะนะครับผม
อืมอืม อืม
ครับ
อ่ะแล้วอย่างนี้ประเด็นอะไรที่ทางออสสิริสมองว่ามันจะเป็นตัวที่จะ drive ราคาทองคำว่าจะไปต่อหรือว่า เอ่อ จะไปทะลุฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยครับ
ปัจจัยที่เราจะต้องจับตาดูกันต่อนะครับผมผมก็ยังมองว่าแนวโน้มนะครับในส่วนของ
อืม
government shutdown นี่แหละนะครับว่ามันจะสิ้นสุดหรือคลายกังวลเมื่อไหร่นะครับผมนะและที่สำคัญก็อาจจะให้ติดตามในส่วนของความกังวลในเรื่องของฟองสบู่นะครับ
อืม อือฮึ อืม
หุ้นเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เนาะซึ่งเมื่อวานก็หนีตายพอสมควรก็คือทำให้ในส่วนของเงินบางส่วนก็
เอไอ อืม
move เข้าตลาดทองคำเช่นกันนะครับและที่สำคัญปลายปีนะครับเราก็มองเหมือนเดิมครับว่านะครับความต้องการช่วงปลายปีนะครับก็อาจจะมีผลนะครับในเรื่องของการซื้อทองคำด้วยเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้ก็นับถอยหลังอีกไม่กี่เดือนก็เข้าสู่ตรุษจีนมันจะเป็นในส่วนของ
อืมอือฮึ อืม ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
season ของการซื้อเนาะนะครับตามสถิติส่วนใหญ่นะนะครับพอพ้นนะครับกลางเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะครับ
ครับ อืม อืมๆ
มันจะมีแรงส่งทองคำนะครับในช่วงของปลายเดือนพฤศจิกาและธันวานะครับผมนะ
ครับอื อ ๆ ๆๆ
เกือบทุกปีถ้าไม่ขึ้นตรงนี้ก็ต้นปีนะครับก็ยังมองขึ้นต่อหนึ่ง
อืม
สองก็คือในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะครับผมนะตอนนี้ดอกเบี้ยในเรื่องของเอ่อตอนนี้นักลงทุนอาจจะลดดอกคาดการลงมาหน่อยว่าจะลดดอกเบี้ยเนาะเฟดก็ใช้ข้ออ้างอย่างที่ผมบอกว่าเอออาจจะต้องรอข้อมูล
ครับ อืม ๆ อืม <chuckles> ไม่ประกาศเหรออืม
นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจมันไม่ค่อยมันไม่ดีจริงๆแล้วเฟดกลับลำในการลดดอกเบี้ยในช่วงของเดือนธันวาตรงนี้จะเป็นแรงสปริงให้ทองคำไปต่อนะ
ๆ อืมอืม อืม อืมๆ
แล้วก็รวมไปถึงนะครับตอนนี้นะครับก็อย่าลืมว่าวาระของเฟดก็ใกล้หมดลงเต็มที่นะครับผมนะหมดว่าจริงๆก็ประมาณใกล้ๆเกือบกลางปีกลางปีของเดือนของปีหน้าเนาะนะครับก็จะมีการเปลี่ยนและก็จัดตั้งคณะกรรมการที่มาจากฝั่งคุณทรัมป์นะครับเราก็ยังมองว่าแนวโน้มลดดอกเบี้ยก็ยังมองต่ออยู่แม้ว่าจะมีการพักไปก็ตามนะครับสงครามทางภูมิรัฐศาสตร์ยังมีไหมยังมีอยู่นะครับ
อื อ ๆ ๆ ๆ อืมอืม ครับอือฮึ อืมอืม ครับครับ อืม อืม อืม
เรายังเห็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในตะวันออกกลางแล้วก็ฝั่งรัสเซียกับยูเครนก็ยังไม่สงบเลยนะครับผมนะ
อืม ครับ อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีปัจจัยอะไรที่มันแบบเพิ่มหรือสะสมสร้างความกังวลเข้ามาผมก็มองว่าทองคำน่าจะกลับไปตัวไปนะครับได้ไม่ยากแล้วก็รวมไปถึงนะครับตอนนี้นะครับตัวเลขหนี้ของอเมริกาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
และตัว พนักงานราชการเนาะบางส่วนที่ถูก government shutdown ไปก็ตอนนี้เข้าสู่
อืม
crisis นะครับ
ครับ
เขาอาจจะมีการ lay off นะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าในส่วนของตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะ
อืมๆ
drop ลงเนื่องจากสายการบินนะครับผมนะไม่มีพนักงานเพียงพอสอง museum ต่างๆสถานที่ต่างๆก็โดนลดจำนวนคนหมดนะครับบางที่ก็อาจจะปิดตัวนะครับเนี่ยมันจะเป็นผลไม่ค่อยดีนะครับในส่วนของอเมริกาตามมาพอผลไม่ดีไม่ตามมาเนี่ยนะครับแน่นอนทองคำเดี๋ยวก็จะกลับมา
อาๆๆครับ อืม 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 มันก็ไปนะอืม
ใช่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอธิบายในทางมุมเทคนิคเนาะนะครับตอนนี้มันกำลังเข้าสู่
อืม อืม
wave สี่ฟอร์มตัวเป็น wave ห้านั่นคือว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ราคาทองคำกำลังสะสมพลังอยู่นะครับ
อืม ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูว่ามันจะจบเมื่อไหร่เนี่ย wave สี่เดี๋ยวจะจบที่ สามพั แปดร้อยเจ็ดสิบ เลยหรือเปล่าที่มันลงมารอบนี้
อืม
หรือจะมีต่อให้เก็บของอีกบ้างหนึ่งนะครับผมฉะนั้นผมก็ยังมองว่าเออนะครับถ้ามีบางส่วนแถวๆ
อือฮึ
สามพันเก้าร้อย นะครับผมอีกไม้หนึ่งเนี่ยเราควรจะเผื่อไม้กรณีที่มันยังสะสมตัวไม่เสร็จเนาะนะครับพอพักตัวรอบนี้เสร็จนะครับก็นะ
อืม
wave ห้าน่าจะตามมานะครับการไป wave ห้าแน่นอนมันจะทำ
อืม
all time high กว่าระดับที่มันเคยทำส่งไว้
อือฮึ
รอบก่อนอยู่ที่ประมาณเฉียด สี่พันสี่ร้อย นะครับรอบหน้าก็อาจจะเห็นปีหน้าเนาะนะครับผมก็อาจจะลุ้นนะครับตามที่หลายๆที่คาดก็คือประมาณสักอย่างน้อย
อือฮึ อืม
สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ดอลลาร์ได้มีโอกาสทองไทยก็น่าจะมีโอกาสลุ้นไม่น้อยกว่า
อืม
เจ็ดหมื่น นะนะครับผมนะฮะครับผมก็ยังมองว่าครับ
อืมอืมอือฮึก็คือ ก็คือนักลงทุนระยะยาวก็ยังเป็นการย่อสะสมอยู่ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ผมมองว่าเป็นจังหวะที่แบ่งเก็บมากกว่านะครับผมนะฮะหลังจากที่เราไม่มีจังหวะในการแบ่งเก็บมาสักพักหนึ่งครับผม
อือฮึ อืม ส่วนนักลงทุนระยะสั้นก็ทยอย อ่า อาจจะเด้ง sell ได้แต่ก็เก็บกำไรสั้นอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับเล่นในกรอบ sideway ไปก่อนเนาะก็คือกรอบประมาณสัก
ครับ
สามพันเก้าร้อย แล้วข้างบนนะครับ สี่พันห้าสิบ วิ่งไปในกรอบนะครับแทงไปเบรกตรงไหนไม่ผ่านก็ขายออกแล้วก็มารอซื้อกลับเล่นซิกแซกไปซิกแซกมานะครับผมนะ
อือฮึ อืม อือฮึ อือฮึ กรอบข้างบนต้านสำคัญสำคัญตรงไหนบ้างคุณวีรพงษ์
เอ่อเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะถ้าระยะสั้นนะผมจะมองที่ประมาณสัก
อืม
สี่พัน ก่อนนะครับผมนะ
อ่าสี่พันเนาะเป็นกรอบแรกเนาะ
ใช่ใช่ครับถ้าไปเนี่ยจะส่งสัญญาณไปนู่นนะครับ สี่พันสามสิบ สี่พันห้าสิบ
อ่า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 
นะครับนะฮะถ้าสี่พันห้าสิบ
โอเค
ผ่านไปอีกก็สวยเลยนะครับก็ลุ้นต่อที่
อ่าฮะ
สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบทองทองไทยนะครับณแนวต้าน
ครับ
สี่พัน ตอนนี้คำนวณแถวๆประมาณสัก หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ
อืม
เอ่อแถว สี่พันห้าสิบ อยู่ที่ หกหมื่นสองพัน สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสามพันนะครับช่วงนี้ต้องบอกก่อนว่าใช่ครับแต่ว่าราคาที่มันขึ้นไปรอบนี้อาจจะไม่สูงเท่ารอบก่อนเพราะว่าตอนนี้
อืม ก็ไปเป็น step เลยเนาะ อืมอืม
เงินบาทแข็งค่ากดมานี่ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ตัวราคาทองคำในประเทศอาจจะสูงขึ้นไม่ได้เท่ารอบก่อนนะครับแนวรับนะครับก็ที่ระดับ
อืมอืมอืม อืม
สามพันเก้าร้อยสามสิบ นะอันนี้แบบสั้นๆนะนะครับแต่สั้นๆผมจริงๆอาจจะไป
อืม
สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ขยับมาจากวันก่อนเนาะ
อืม ครับครับ
นะครับนิดนึงนะครับตรงนี้อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
หกหมื่นแปดร้อย นะครับผมนะสามพันเก้าร้อยสามสิบ
อืมอืมอืม
อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าร้อยแล้วแนวรับสุดท้ายก็คือ
ครับ
หกหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับก็ถ้าเกิดว่ายังรักษาเสถียรภาพณราคาโซนนี้ได้ก็ยังมองว่าเป็นแนวนะครับในการสะสมเพื่อรันขึ้นไปต่อนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าหลุดค่อยว่ากันอีกทีแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับผมแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นครับ
โอเค ครับโอเค ได้ครับ ขอบพระคุณครับคุณพงษ์ครับ
ครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับ